สวัสดีคุณแซมพอดี
สวัสดีครับคุณไตรภูมิรู้ทันคน
อ่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้ว
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
แหมไอ้ภาพเบื้องหลังนี่ ของผมนี่เอาสองลุงมาให้เลือกเลย นะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องไปมองหรอกว่าพรรคไหนจะได้เป็นนายก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไปมองเลย
ไม่ต้องมอง <laughs>
ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าพิธาจะได้เป็นนายก
เออ
จะได้เป็นนายก
ใช่ไม่ต้องมองไม่ต้อง
ไม่ต้องไปมองเลยอนุทินจะได้เป็นนายก มองสองสองตัวเนี่ย <laughs> มองหมากสองตัวนี่แหละว่า จะเป็นตัวไหน เป็นหมากไหน
อืม
หมากประยุทธ์ หรือหมากประวิตร นะ
อืมอืม
เพราะ รัฐธรรมนูญปีหกสิบ เขาให้ เขาเรียกให้ฤทธิ์ให้เดชให้อำนาจสว มีสิทธิ์มีเสียงที่จะลงคะแนน เลือกนายก ได้ คืออีกสองปีอ่ะเขาถึงจะหมดวาระแล้วก็จะหมดเขี้ยวหมดเล็บ หมดอิทธิฤทธิ์
อืม
หมดอิทธิเดช ไม่อย่างนั้นประยุทธ์เขาไม่มาพูดหรอกว่าเขาขออีกสองปี
ใช่
เขาขออีกสองปี ใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้แต่ดันแหมพี่ป้อม พี่ป้อมทำไมพี่ป้อมมาจะมาแย่งเหรอ มาแย่งยุทธ <laughs> ทำไมอ่ะจะมาหยุดเหรอ ขอยุดไม่ได้เลยอีกสองปี แหมพี่ป้อมนี่ พี่ป้อมใจร้ายจังเลยนะ อีกสองปีจะให้น้องยุดไม่ได้เหรอไม่ได้โว้ย แหม กู ก็มี โหงวเฮ้งมีราศีดูคิ้วดิคุณแซมดูคิ้วดินะ
โอ้ไม่ธรรมดา
คิ้วป้อม โอ้คิ้วป้อมนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้ โอ้
<coughs> อ่ะ
คิ้วแบบ แบบ ดาบจีนเลยนะใบมีดจีนนะ
คิ้วใบมีดเลยนะ
โอ้
เออนี่แหละคิ้วไอ้เขาเรียก ก็เรียกว่า มีดบินเลยนะ <laughs> คิ้วมีดบินเลย
โอ้คิ้วมีด
แต่ภาพนี้รู้สึกแหม ไปยุทธนี่ยุทธนี่ไม่ธรรมดานะรูปหล่อนะเนี่ย นะ ไอ้ไอ้รูปนี้แสดงว่าเป็นรูปที่แต่งหน้าแต่งตาแล้วอะไรแล้วแต่ก็น่าจะเป็น เป็นภาพเก่า ซึ่งเมื่อก่อนยังไม่ได้แยกตัวกัน เพราะเบื้องหลังเนี่ยมันจะมีโลโก้พรรคพลังประชารัฐ นะ มันไม่มีโลโก้ ของ พรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นมานะ แต่ที่เราเอาภาพนี้มาเปรียบมันก็เหมือนเราเอามาเปรียบมวยอะนะ
ภาพเก่า
เรามาเปรียบมวย ว่า มวยคู่นี้ เขาจัดขึ้นเวทีให้เลือก ประเทศไทยมีให้เลือกแค่สองลุงนะ นะ แค่สองลุง เอ่อเลือกเลือกลุงเดิมเนี่ยมันจะกลายเป็นลุงลิงอ่ะ นะ เอ่อเลือกลุงป้อม มันอาจจะเป็นลุงโลดก็ได้
อ่าอ่า
เออมันมีมันมีอยู่ตรงนี้นะ นะ
<laughs>
เพราะว่า ประยุทธ์นี่ถ้าเลือกลุงยุทธนี่น่าจะลุ่งลิ่งนะ เพราะอะไร เพราะว่า ไปที่ไหนนี่ก็ ก็เรียกว่า
อ๋อ
สร้างฉาก <laughs> ก็เรียกว่าไปสร้างฉาก ใช่ไหมก็พยายามมีการจัดฉากสร้างฉาก เอาคนไป ก็เรียกเอาคนไปยกป้ายเยินยอร้องเพลงโอ้ประจำพรรค รวมไทยสร้างชาติโอ้ แต่นี่คนที่ เคยอยู่กับอำนาจบางทีพอมาลง การเลือกตั้ง ก็ได้เข้าใจว่าไอ้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นนักการเมือง ไอ้นี่นักการเมืองเต็มตัวก็เห็นว่ามันลำบากนะณปัจจุบันเนี่ย
<laughs>
ลุงยุทธนี่หน้าดำแล้วหน้าดำเป็นกะปิแล้ว
เออ
เออแล้วยิ่งไปหาเสียงทางภาคใต้เนี่ยโอ้แดงดินแดนกะปิจริงๆนะ เออดินแดนกะปิจริงๆเพราะว่ากะปิลือชื่อเนี่ยก็ทางใต้ทางนั้น
ครับปิด ใช่ใช่ ใช่ ทางใต้ทางใต้
ทางใต้ทางนั้นนะ
อาหารทะเลทั้งหลายเออ
อ่ามาจากทางใต้ทางนั้นแหละใช่ไหม ในเมื่อ แหมลุงยุทธจะขอสองปีแต่พอมาลุงป้อมโอ้ยไม่ได้ไป สองปีนะเอามาให้กูดีกว่าใช่ไหม กูจะขอสี่ปีเลย นะกูไม่ขอสองปีอะกูขอสี่ปีเลย <laughs> เอาเลยสิ ในเมื่อประเทศไทยมันมีให้เลือกใช่ไหม ขึ้นเวทีเนี่ยให้เลือกเชียร์เอา จะเชียร์ข้างไหนจะเชียร์ยศหรือเชียร์ป้อมใช่ไหม เนี่ยมันมีแค่ตรงนี้แหละ เพราะว่า สว มันเป็นคะแนนเขาเรียกมันเหมือนคะแนนที่สุกในกระเป๋าแล้ว มันเป็นคะแนนสุกในกระเป๋าแล้วเพราะว่าหยิบขึ้นมาเนี่ยมันใช้ได้เลย ใช่ไหม ไอ้คนที่ไม่มีเสียงในกระเป๋าเลยเนี่ย ใช่ไหมเพื่อไทยก็ไม่มีเสียงในกระเป๋า ก้าวไกลก็ไม่มีเสียงในกระเป๋า ใช่ไหม ภูมิใจไทยก็ไม่มีเสียงในกระเป๋าเสรีรวมไทยเอ่ยใช่ไหม พลังแล้วก็พวกไอ้ในชาติไทยพัฒนา หรือแม้กระทั่งไทยสร้างไทยอะไรพวกเนี้ยในเมื่อไม่มีเสียงในกระเป๋าก็ต้องฟักกระเป๋าทั้งนั้น ใช่ไหม ต้องฟักกระเป๋าตัวเองทั้งนั้นนะแต่จริงๆเนี่ยผมอยากให้ ให้เขาเรียกมีการคิดและทบทวนกันใหม่นะ
อืม
ว่าการเลือกตั้งเนี่ย ไอ้เงินที่จะมาสนับสนุนพรรคเนี่ย ก็พูดง่ายๆว่าให้อยู่กับเขาเรียก อยู่กับพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองแหละที่เขาเรียกลงทะเบียนแล้วผ่าน จดทะเบียนชื่อพรรคแล้วผ่านเนี่ย แล้วก็ให้หาสมาชิกพรรคเพื่อให้ มีเขาเรียกว่ารีซูเม่เนี่ย ว่าสามารถทำงานก็เรียกว่าทำงานในรูปแบบก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของประชาชนโดยที่ไม่ต้องถึงเทศกาลอะไรก็ขอให้ทำงาน ต้องมันต้องทำงานอยู่ตลอดนะไม่ใช่พอพรรคการเมืองเนี่ย พอหมดเทศกาลเลือกตั้งแล้วไม่ได้ทำงานไม่ใช่ ก็สมควรที่พรรคการเมืองพวกนี้ควรที่จะสามารถที่จะมีเงินก็เรียกเงินส่วนหนึ่งที่เป็นเงิน ของ รัฐบาลนี่แหละเอามาช่วย ใช่ไหมเอามาช่วยในลักษณะนี้ว่าคุณทำงานยังไงอะไรยังไงเข้าถึงประชาชนแบบไหนพวกนี้เพื่อให้มีผลงานไอ้ตรงนี้เพื่อไม่ให้มีผลงานใช่ไหม คือเมื่อรวบรวม เอาสสเมื่อเกิดมีการเลือกตั้ง เกิดมีการเลือกตั้งกันใหม่พวกนี้ ไม่ต้องให้คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครมาเป็นนักเลือกตั้ง ต้องให้เขามีสปิริตโดยที่เขาต้อง ควักเงินจ่ายเองนะ ในเมื่อเขาจะเป็นตัวแทน ของประชาชนเนี่ย ผมบอกว่ามันจำเป็นนี่ไม่ต้องลงทุนเยอะ คุณแซมต้องลงทุนเยอะไหม
มันมันจริงๆมันไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องลงทุนมากนะ
มันไม่ต้องลงทุนเลยนะโดยใช้อุปกรณ์พื้นๆพวกเนี้ยสมัยจำลองเห็นไหมมันเอาฝาเข่งเอาอะไรพวกเนี้ยมันมามันก็สามารถ
เออ
ขี่จักรยานแล้วไปปักที่ไหนก็ได้ว่ามันนั่นก็คือตรงนี้มันลงทุนน้อย แล้วโดยเฉพาะสมัยเนี้ยทั้งโทรโข่งอะไรพวกเนี้ยมันสามารถก็เรียกไปได้ทุกที่ ไปถึงทุก ทุกถนนหนทางและแม้กระทั่งตอกซอกซอยเนี่ยปั่นจักรยานเนี่ยไปหาเสียงถามว่ามันต้องมีงบประมาณในการที่จัดซื้อจัดจ้างเพื่อที่จะไปทำป้ายไหมณ ปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาอย่างพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย ก็โดนอะไรแล้วว่าไอ้คนที่เป็นสสบอกไม่เอาเงินมาให้กูเลยกูเผาป้ายซะอย่างนั้นนะทั้งนั้นที่มันเป็นสส แล้วก็บอกด้วยว่าสสนะสู้เขาไม่ได้หรอกแต่จะไปเอาเขาเรียก เขาเรียกว่าจะไปตีตื้นของอะไรสสบัญชีรายชื่อ
อืม
ทางภาคใต้นะ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้คือเลยไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่ได้เข้าถึง มันไม่ได้เข้าถึงก็เรียกหัวจิตหัวใจการเป็นนักเลือกตั้งที่จะต้องเป็นตัวแทนของประชาชนจริงๆ
อืมไม่เข้าใจ
มันไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่อะไรเนี่ยก็คือ ในเมื่อกูใครมาให้กูเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมาชิกพรรคแล้วถูกคัดเลือกที่จะเป็นตัวแทน ของพรรคนั้นแล้วก็ เข้าไปประกวดประขันเพื่อจะเป็นสส ไอ้อย่างนี้มันก็รอหวังเพื่อที่จะเอาเงินจากเขาเรียกว่าพรรคการเมือง มันกลายเป็นว่ามันมันไม่ได้เขาเรียก หัวจิตหัวใจมันไปอยู่กับเงินหมด นะไปอยู่กับเงินหมดแล้วเท่ากับว่ามันไม่ได้เข้าถึงประชาชน พอไม่ได้เข้าถึงประชาชนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยทำไมไม่ทำแบบ ก็แล้วแบบสำรวจว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้การเข้าถึงประชาชนมันต้องเข้าถึงด้วยเงินเหรอ เข้าถึงด้วยป้ายเหรอไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย แม้กระทั่งบ้านของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ สร้างก็เรียกว่าสร้างซุ้มสร้างอะไรเพื่อรับเรื่องรับข่าวสารรับอะไรพวกเนี้ยรับเรื่องของปัญหาทั้งหลายแหล่พวกเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องลงทุนที่ไหนมันไม่ต้องลงทุน เนี่ยมันควรมีกฎกติกาแล้วเป็นเรื่องของกฎหมายของการเลือกตั้งเนี่ย แล้วสมควรที่จะให้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้พรรคกันมันจะเกิดการตื่นตัวพัฒนาเรื่องของการเมืองนะ เรื่องของการเมืองจริงๆเลย ไอ้นี่มันไม่ใช่อะไรไอ้นี่การเมืองไปไปผูกรวมไว้กับการเงินหมดเลย มีหลายพรรคตอนเนี้ยแจกเงินกันทั้งนั้นอ่ะ ทุกพรรคแจกเงินทั้งนั้นเลย ไม่มีพรรคไหนไม่แจกเงินนะ
ใช่
ไม่มีพรรคไหนไม่แจกเงินนะ
เออ แล้วแล้วมีบางพรรค
อาจจะน้อยสุดก็คืออาจจะมีพรรคก้าวไกลที่ไม่ได้แจกเงินนอกนั้นนะผมตาหัวได้เลยว่า
อ่า ใช่ใช่
แจกเงินทั้งนั้น
ใช่มีมีบางพรรค
แจกเงินทุกพรรค
มีบางพรรคแจกเงินให้ไปฟังปราศรัยด้วยนะ
เขาให้ไปฟังปราศัยแล้วก็มีการอะไรยัดเข้าไปในเบอร์ชัวร์นะยัดเข้าไปในไอ้ไอ้แผ่นปิวที่โปรโมทหรือแม้กระทั่งการจัดสัมมนาพวกเนี้ย
เออ
พรรคนู้นจัดสัมมนาพรรคนี้จัดสัมมนาแล้วก็เอาเงินเนี่ยให้เพื่อจะไปฟัง
เออ
ก็เรียกว่าไปฟังในการสัมมนาว่าไอ้การเลือกตั้งยังไงนี่ก็คือเป็นการให้เงิน หรือแจกเงินละ
มันมันมันเริ่มต้นมันก็ผิดแล้ว
คือมันผิดไงมันผิดแนวนโยบายที่ คนที่เป็นนักเลือกตั้งมันต้องเข้าถึงประชาชนโดยที่
เริ่มต้นก็ผิดแล้ว
ประชาชนเขาก็เห็นความจริงว่าเอ้ยนี่ช่วยกูจริง เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เป็นมีหน้าที่มีอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมไม่ได้สร้างอิทธิพลด้วยการเงิน ไอ้ตรงนี้แต่หากในเมื่อคุณจะเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ย คุณต้องช่วยประชาชนแล้วภาครัฐเนี่ยจะต้องมองเห็น ในสิ่งตรงนี้ไม่ใช่ว่ามองเห็นเหมือนไอ้ไอ้พลุเนี่ยพอจุดเข้าไปปุ๊บ มันสว่างวาบแล้วก็ตกมาเป็นกะลาเงี้ย มันใช้ไม่ได้ ใช่ไหมไอ้สิ่งตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า นักเลือกตั้งทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยดีดตัวเลข ว่ากูเนี่ยได้กี่สมัยกี่สมัย การที่จะเตยเอาเงินจากหัวหน้าพรรคเนี่ย บางสสเนี่ยเป็นสี่สมัยห้าสมัยหกสมัยมันดีดตัวเลขของมันขึ้นไปสี่สิบห้าสิบล้านเลยนะ เพราะว่าเขาได้แน่ไง ในเมื่อเขาได้แน่เขาก็แน่นอนเขา ทุกพรรคก็อยากจะได้เข้ามา ไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันเป็นความคิดที่มันผิดพลาดมาตั้งแต่เริ่มแรกไง มันถึงว่า
นี่แหละบ้านเมืองถึงไม่พัฒนาไง
เออมันไม่พัฒนาตรงนี้เพราะว่า พวกนักเลือกตั้งทั้งหลายเนี่ยเมื่อถึงเทศกาลก็คิดว่าเงินเข้ากระเป๋ากูแล้ว ใช่ไหมในเมื่อเงินเข้ากระเป๋ากูแล้วกูก็พูดง่ายๆกูเป็นสสที่มี ดีกรีกูเป็นสสที่มีรีซูเม่ กูเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยกูเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีหรืออะไรทั้งหลายแหล่พวกเนี้ย
ก็กลางอันนี้ก็กลางเลย
มันก็เลยกลายเป็นโปรไฟล์ที่จะไปอะไรเตยเอาเงินจากหัวหน้าพรรค
กลาง เออ
พรรคการเมืองมันอะไรมันก็จริงๆพรรคการเมืองมันไม่ได้เติบโตมาโดยเขาเรียกว่าสปิริต ใช่ไหมมันก็เติบโตมาจากอะไรนายทุนนั่นแหละเป็นตัวร้าย ไอ้นายทุนมันก็เลยเข้าไปสอดแทรกไงก็กลายเป็นไอ้พรรคพวกนี้มันก็เลยกลายเป็นพรรค
อ่านี่แหละ
แบบมือปืนรับจ้างไง ไปตัดคะแนนกันใช่ไหม ไปหักหัวคิวกันไปอะไรสารพัดสารเพมันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ไง นี่คือประชาธิปไตยที่ ไม่เคยอิ่มสักที ประชาไตยประชาธิปไตยไม่เคยสร้างความอิ่มเอิบหรืออิ่มท้องได้เลยมันคือตรงนี้ จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม
คือประชาธิปไตยที่หิวโหย
มันจะหิวโหยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่านักเลือกตั้งมันก็หิวเงิน พวกนี้หิวเงินเพราะมันมีไหมที่ ที่ ไม่ต้องไปอะไรลงทุนอะไรอ่ะ ผมเห็นมีมีแค่พรรคก้าวไกลแค่นั้น
เข้าไป
พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ต้องอะไรเขาปั่นจักรยานเขาแล้วก็มีโทรโข่งอันหนึ่งแล้วก็ก็ไป ทุกที่ไปทุกตอกทุกซอกทุกซอยทุกมุมไอ้นี่เป็นการจุดประกายว่าคุณต้องเข้าไปแบบนี้ไม่ใช่คุณไปโอ้โหไปอะไรหรือว่าเอา
ใช่
โปสเตอร์เต็มไปหมดตามถนนหนทางมันมีประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์อะไร
เกะกะ
มันเกะกะ บางทีนะไปกีดขวางไอ้ทางเดิน
ไอ้ลกหูลกตาเล่นเนี่ย
ทางใช่ไหมไป
อืม
บางทีไปขวางไอ้ทางข้ามคลองเขาก็มีเยอะแยะ เยอะแยะเลยนี่ไงคือ จริงๆตรงเนี้ยมันต้องมีการสำรวจแล้วมันก็ต้องมีการทำข้อมูลพวกเนี้ย ประเทศไทยมันถูก เขาเรียกถูกครอบงำด้วยทุน นี่แหละคือทุนผูกขาดมันผูกมัดไว้ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ทุกพรรคการเมือง ล้วนเติบโตมาจากอำนาจเงินทั้งนั้น พอเข้าไปมีบทบาทไปมีอำนาจก็ไปกอบโกย แล้วก็ไปเป็นทาส
อืม
ทุนผูกขาด เนี่ยมันเป็นทาสทุนผูกขาดนี่เราไม่ต้องไปพูดถึงทุนจีนที่เข้ามาเชื่อมโยงจน พรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยกลายเป็น มันเหมือนสมยอมแบก็เรียกแบพร้อมที่จะให้เสพสมอยู่แล้ว ใช่ไหม แล้วณปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้ จะเรียกทุนผูกขาดมันก็เหมือนไส้ศึกอะ ยอมรับที่จะให้ทุนจีนเนี่ย เข้ามาเกินประเทศไทยทั้งระบบแล้ว นะ นี่คือตรงนี้ไงประเทศไทยจึงมีสองลุงไง สองลุงให้เลือก จะเลือกลุงไหน ลุงเล็กหรือลุงโต ลุงโตก็ลุงป้อม
อืม
ลุงเล็ก
อืม
ก็ลุงยุทธ
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าถามว่า เมื่อ อำนาจของสวที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมันจะหมดวาระอีกสองปีข้างหน้าเนี่ย ในเมื่อสองลุงเนี่ยมันถ้ามันยังมาแล้วก็ยังคิดเองไม่เป็นเนี่ย มันก็ไปเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ก็ไปสืบทอด ก็เรียกเจตนารมณ์ของก็เรียกว่าไอ้การคิดไม่เป็น อยู่ตรงนี้ไง ก็ถึงหวังว่า ถ้าปอป๊อก ที่มันเป็นตัวสามารถเด้งไปอยู่ตรงไหนทางนั้นก็ชนะเนี่ย ไอ้ป๊อกมันเด้งไปอยู่กับป้อม ป้อม แก่แล้วนะ ป้อมคุณแก่แล้ว คุณ น่าจะเขาเรียกว่าสร้างรอยจารึกคุณงามความดีให้กับแผ่นดินนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่าอย่างน้อยเนี่ย เดินด้วยบาทของตัวเราเองอ่ะ เหมือนพระพุทธองค์อ่ะ ท่านถือบาตร ไปให้นะไม่ใช่ไปขอ ไอ้เราเนี่ยมีค่าเงินบาท สกุลเงินบาท เราเดินให้เป็นนี่ นะ เราเดินให้เป็นเพราะคุณก็พูดอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมคุณป้อม เราไม่รู้ทุกเรื่อง เราก็ต้องให้คนที่เขารู้เนี่ย มาช่วยไอ้อย่างเงี้ย
ใช่
คุณเป็นคำพูดที่คุณมีคำพูดที่เหนือกว่า ลุงยุทธเยอะเลยเพราะลุงยุทธ
โอ้
ไม่เคยพูดหรอก
คำคมเลยคำคมมาก
ไม่เคยพูดเลยสักนิดก็ไม่เคยพูด เพราะไม่เคยเอาคนที่มีฝีไม้ลายมือเอามาไว้ข้างตัวเองเลย มีแต่เอาอะไรแล้ววะกองพวกกองทุนสีเทาไว้ข้างตัว แล้วก็เอาพวก เขาเรียกเผด็จการกินรวบเอาไว้ข้างตัว แต่ปอป้อมนี่ พูดอะไรแล้วมันมีอะไรลึกๆซึ้งๆนะ ถ้าถึงได้บอกว่าถ้าเป็นนายกเนี่ย จริงๆถ้าเปิด ถ้าเป็นคน เปิดเผย แล้วต้องการสร้าง คุณูปการให้กับแผ่นดินนี้เนี่ย คุณได้เป็นนายก คุณดึงพรรคก้าวไกลมาเป็น ส่วนหนึ่งของแผงคณะรัฐมนตรีนะ ผมบอกสุดยอดเลยนะ คุณแซมมีความคิดเห็นยังไง
ใช่ใช่ใช่โอ้ถ้าได้อย่างนั้นแล้วผมว่ามา คุณคุณประวิตรนี่จะแบบ เขาเรียกว่าไม่เสียชาติเกิดเลยนะ ในบ้านปลายชีวิตเนี่ยเขาจะได้พบอะไรที่มันโอ้
โอ้
อลังการแล้วก็ ยิ่งใหญ่มากในชีวิตของเขาเลยนะยิ่งกว่าที่เขาเคยพบมาในอดีตทั้งหมด
แล้วก็ให้คุณพิธาเนี่ยลดทิฏฐิเขาเรียกลดทิฏฐิเขาเรียกลดทิฏฐิมานะที่จะเอาชนะไอ้นี่ไอ้ชนะค้าค้าในลักษณะนี้คือ ผมไม่เห็นด้วยเลยเพราะนั่นนะคุณลืมเขาเรียกอะไร คุณลืมรากเหง้าของตัวเองแล้วลืมเล้าของตัวเอง แล้วก็มีแต่เล่าอย่างเดียว คือมึนเมาไปกับตำราอย่างเดียวไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ ใช่ไหม ไอ้คนที่เล่าตำตำราอย่างเดียวไอ้เนี่ยมันเมาตำรา แต่ถ้าเข้าถึงคอกถึงเล้า เข้าถึงถิ่นกำเนิดของตัวเองเนี่ย การลดทิฏฐิมานะตรงเนี้ย ป้อมถ้าได้เป็นนายกคนที่สามสิบเนี่ย ถ้าเขาตั้งคุณมาเป็น ส่วนหนึ่ง ของคณะรัฐมนตรีนะคุณสมควรที่จะรับไว้ <laughs> ไม่ต้องมาทิฏฐิมานะว่าร่วมกันไม่ได้ กับเผด็จการนะอย่างเงี้ยคุณนะ ไปอยู่ที่ไหนคุณก็ไม่มีความ เข้าใจอะไรได้ดีอะ เข้าใจแต่ตำรา แล้วคุณไปดูตำราประเภทที่อยู่ในตู้อะ เก็บไว้ร้อยปี ไปดูบางทีเปิดมาตำรายุ่ยแหละ ตำรามันเองมันยังรักษาคุณลักษณะและสภาพของมันไม่ได้เลย แล้วคุณไปยึดถือแต่ตำรา ยุโรปมั่งอเมริกามั่งแล้วคุณคิดว่า มันนำทางได้ดีหรอ ไม่ใช่นะ ต้องคิดให้เป็นนะ ไอ้เล่า กับเล่าเนี่ยต้องคิดให้เป็น ถ้าคิดไม่เป็นไม่เข้าใจอะไรเลย ถ้าเล่าอย่างเดียวมันมึนเมา ไอ้นี่มึนเมาแล้วก็หลงตัวเอง ใช่ไหมถ้าเข้าใจคำว่าเล้า นะเข้าใจคำว่าเล้า แซมเห็นไหมอะไรมันออกไปอ่ะ หอหีบมันออกไป หัวไม่แข็ง ไอ้คนหัวแข็งเนี่ยมันแน่นอนไปชนตรงไหนมันก็เลือดออก ใช่ไหม เห็นไหมเรามันมันภาษาไทยมันมันบ่งบอกแล้วมันมีอะไรซ่อนลึกไว้นะ ไอ้เหล้าเนี่ยมันมีหอหีบอยู่ ใช่ไหมเหล้าสุรามันมีหอหีบอยู่แต่พอเอาหอหีบออกแล้วเราจะเข้าใจ ถิ่นกำเนิดที่เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วคุณจะได้ ตำราอันประเสริฐ แล้วจะพาให้ประเทศไทยเนี่ยหลุดพ้น จากวิกฤตได้ นะ ไอ้สิ่งตรงเนี้ยถึงได้บอกไงว่าคนเราเนี่ยไม่ใช่ว่ากูคนรุ่นใหม่เว้ย กูคิดอะไรได้ ไอ้สิ่งตรงนี้ไม่ดีกูก็จะเอาไอ้แต่ เอาสิ่งที่กูคิดได้เนี่ยแต่มันเป็นเรื่องของเผด็จการนะ ไอ้นี่คือ คิดที่จะก็เรียกเอาความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่ มันกลายเป็นเผด็จการนะ ตำราทุกเล่มเผด็จการทั้งนั้นนะแล้วพอที่สุดเผด็จการพวกนี้ตำรามันก็เสื่อมด้วยตัวของมันเอง เพราะมันเผด็จการ นะมันก็เผด็จการตำราทุกเล่มมันเผด็จการให้คุณเชื่อทั้งนั้นนะเพราะ หลงเข้าไปในเส้นทางของมัน มันก็เสื่อมด้วยกันเพราะว่าตำรามันก็เสื่อม ก็ถึงได้บอกว่า ถ้ามีเลือกแค่สองลุง นะ แต่ลุงยุทธนะ ถ้าได้นะเขาไม่เอาคุณเข้าไปเป็น แคบิเนตด้วยหรอก ใช่ไหมแต่ถ้า ป้อมได้ ถ้าป้อม ก็เรียก ในตาคุณเนี่ย อ่าในตาของคุณเนี่ย มีอะไรลุ่มลึก <laughs> แล้วมีความแหลมคม ตาของคุณเนี่ยถ้ามีแววเนี่ยคุณก็ดึง พิธาเข้ามาเป็นแคบิเนตมาเป็นคณะรัฐมนตรีผมบอกได้เลยประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแน่ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยแล้วคุณแซมว่าไง
อ่าอันนี้อันนี้เห็นด้วย อันนี้เห็นด้วยฮะเห็นด้วย
เพราะว่าอย่าลืมว่า
มันมันมัน มันจะครบองค์
เมื่อ เมื่อมีการเปิดสภา เลือกนายก การเลือกคณะรัฐมนตรีเนี่ย ในรัฐธรรมนูญก็บ่งบอกไว้แล้วคนนอกก็ได้ คนที่เป็นสสก็ได้ ใช่ไหมคณะกรรมการพรรคก็ได้ ใช่ไหม หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้โหวตคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณก็เอามาเป็นรัฐมนตรีได้ ไอ้ตรงเนี้ยถือว่าเป็นสปิริตนะ เป็นสปิริตแล้วมันจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมันเดินได้ด้วยตัวเอง ตรงเนี้ยมันเป็นความสุดยอดนะ
นั่นแหละนะ นั่นแหละลุงป้อมต้องทำให้เป็นตัวอย่างที่ดี
อ่า ถึงได้ว่าตรงนี้แหละ
ถึงเวลา ถึงเวลาของลุงป้อมแล้ว
เออถึงเวลา
ที่จะทำเพื่อประเทศชาติเป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศชาติและเยาวชนรุ่นต่อไป
นี่ ก็เรียกว่า เออนี่แหละชอลิ้วเฮียงตัวจริง
เออไม่ธรรมดาเลยลุงป้อม
<laughs> ชอลิ้วเฮียงตัวจริงแหละอ่าเพราะว่าอะไรแล้วว่าเพราะว่านี่แหละขุนศึกมีดบินนะ โดยเฉพาะคิ้วคุณเนี่ยมันเหมือนมีดบินเลยใช่ไหม
เออ โอ้
เรายิ่งคำพูดคำจาเนี่ย ไอ้คนที่ไปหลงกายภาพโอ้โหเดิน ไปสะดุดโพเดียมแล้ว <laughs> มันจะมีอาการ ก็เรียกจะทำให้ <laughs> เกิดตายขึ้นมาวุ้ยนายกยังไม่ทันจะอะไรเลยสะดุดโพเดียมตายซะแล้วมันไม่ใช่เขาบริหารด้วยหัว ใช่ไหม เขาบริหารด้วยหัวบน ใช่ไหมไอ้ขาแข็งเนี่ยหัวล่างมันไม่แข็งแล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอกไอ้หัวบนเขาเนี่ยไว แล้วหัวบนเขาเนี่ยเขามี สปิริตแล้วก็มีปฏิกิริยาไอ้สิ่งตรงนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า คนที่มีประสบการณ์เนี่ย แล้วก็เป็นคนเอื้อ เอื้ออาทร ใช่ไหม คนคนนี้เขาสามารถที่จะ มองโลกทัศน์ออก นะในเมื่อมองโลกทัศน์ออกทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้การเปลี่ยนแปลงได้ดีเนี่ย ป้อมมีโอกาสมากมากกว่าประยุทธ์นะ คุณใจ
อ่า
เชื่อไหม
แน่นอน ใช่ใช่ผมเห็นด้วย
เออป้อมป้อมนี่มีโอกาสมากกว่าประยุทธ์นะ
มากกว่าเยอะ
คนไทยเนี่ยมองแต่ภาพลักษณ์ภายนอก ใช่ไหมภาพลักษณ์ภายนอก จึงมองไม่ออกว่าประเทศไทยมันถูกบริหารโดยทุนผูกขาดทั้งนั้นนะใช่ไหม
อืมอืม
นายกคือหุ่นเชิด นายกรัฐมนตรีคือหุ่นเชิดทั้งนั้นแหละใช่ไหม ในเมื่อมันเป็นในลักษณะนี้เราก็อ่าถึงเอารูป สองลุงมาให้เลือก นะสองลุงเนี่ยให้เลือก เพราะว่ามันหนีไม่พ้นนะเพราะว่าสวมันยังมีฤทธิ์อยู่อีกสองปี ในเมื่อยังมีฤทธิ์อยู่เนี่ย ก็แน่นอนไอ้คนที่มัน ก็เรียกเป็นผู้ให้และเป็นผู้ที่เข้าใจ ถ้าเป็นป้อมนะ น่าจะมีภาษีดีกว่าประยุทธ์เยอะ นะ มีภาษีดีกว่าประยุทธ์เยอะเพราะประยุทธ์เนี่ย เขาไม่ได้เอาปราดไว้ข้างตัว แต่เขาอะไรนะ นักนักปาดซ้ายปาดขวา <laughs> เอาพวกแต่ผลประโยชน์ไว้ข้างตัวทั้งนั้นเลย มันถึงกลายเป็นว่าไอ้พวกไอ้ริ้วล้อทั้งหลายแหล่
เอา
ริ้วล้อทั้งหลายแหล่เนี่ยมันล้วนแล้วแต่ เผด็จการทั้งนั้นเลย มันถ่ายทอดไอ้สิ่งนี้ไปทั้งนั้นเลย เพราะปฏิกิริยาตรงนี้ไอ้การเดินการเหินพวกนี้ ลักษณะของเขาเรียก เหมือนไอ้โจซิงสือ <laughs> เหมือนไอ้พวกไอ้อะไรมาเฟีย หนังมาเฟียฮ่องกงประยุทธ์ลักษณะนั้นเลย แต่ป้อมเนี่ย ลักษณะไม่งั้นนะเพราะว่าการไปเนี่ยไอ้พวกทสทั้งหลายมันต้องประคอง ไอ้การประคองไปเนี่ยมันก็เท่ากับว่า สิ่งพวกเนี้ยมันต้องประคองมันเหมือนตุ๊กตาต้องประคองไปอารมณ์พวกนี้มันก็เลยกลายเป็นต้องระวัง ระวังเอาไว้เพื่อจะได้นั่นมันก็ไม่มีไอ้คนที่อยู่ข้างกายมันก็ไม่ได้คิดหาผลประโยชน์ เพราะอะไรเจ้ามันต้องมาระวังตุ๊กตาล้มลุก <laughs> ตกว่าตุ๊กตาตรงเนี้ย เกิดไปมีปัญหาก็อะไรขึ้นเนี่ยมันก็ ไปล้มไปอะไรขึ้นเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่ได้มันก็ทำให้พวกทสข้างกายเนี่ยมันก็ต้องระวัง ใช่ไหมไอ้คนที่อยู่ข้างกายมันก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องโอบอุ้มความคิดแค่โอบอุ้มเนี่ยมันก็กลายเป็นความคิดที่มันทำให้เกิดการเกื้อกูล ไอ้ประประเภทสะบัดสะบิ้งอย่างประยุทธ์เนี่ย ไอ้ข้างกายมันถึงกลายเป็นพวกเผด็จการทั้งนั้น พวกเขาเรียกเสาะแสวงหาผลประโยชน์ทั้งนั้นเพราะอารมณ์มันเกิดนะ อารมณ์เกี่ยวกาดอารมณ์พวกเนี้ยมันก็ ต่อ ต่อเขาเรียกต่อยสายสัมพันธ์ไป มันสะท้อนออกไปในรูปแบบนี้นะ แล้วลองมองภาพลึกๆดิ เพ่งภาพลึกๆทั้งรอยยิ้มรอย อำมหิตรอยเหี้ยม ประยุทธ์มันมีมากกว่า ประวิตรนะ นะ
ได้
ตรงนี้ มันก็สำคัญเลยนะ character ของคนเนี่ยโงโงเฮงของคนเนี่ยมันบ่งบอกถึงอุปนิสัยทุกอย่าง ว่าคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงใช่ไหม โอเคก็มาเตือนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อในคลิปที่หนึ่งร้อยสี่สิบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ